คิงก่อนบ่าย เตรียมลาออกจากพรรคพลังประชารัฐแล้ว จบปัญหาคนตามด่า ที่หลายคนรู้สึกฮือฮาอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียว หลังจากที่คิงก่อนบ่าย หรือณภัทร ชุ่มจิตตรี นักแสดง ผู้สมัครสสประจวบคีรีขันธ์พรรคพลังประชารัฐได้เคลื่อนไหวโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กณภัทรคิงก่อนบ่าย ชุ่มจิตตรี บอกว่ามีคำถามมากมายนะครับ ว่าหลังจากนี้ผมจะทำอะไรต่อไป 1. ช่วยเหลือลูกหนี้นอกระบบที่ต้องจ่ายดอกรายวันทำได้อย่างไร ผมมีรายการโทรทัศน์ที่ช่วยเหลือลูกหนี้รองรับครับ ขอแค่คุณมีวินัยทางการเงิน และเป็นคนทำมาหากินจริงๆ 2. ช่วยเหลือชาวบ้านที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมจากภาครัฐ ล่าช้าไม่มีความคืบหน้า 3. ช่วยเหลือผู้ยากไร้ที่ไม่มีจะกินจริงๆ 4. นำพื้นที่อาคารทิ้งร้างต่างๆ กลับมาใช้ประโยชน์ให้ได้ 5. ส่งเสริมพัฒนาผลักดันแหล่งท่องเที่ยว ให้ประจวบเป็นเมืองแวะไม่ใช่เมืองผ่าน นำเชียร์สโมสรพีทีประจวบ เอาแค่นี้ก่อน การเมืองที่ผ่านมามันจบแล้ว หลังจากผลการนับคะแนน การเรียนรู้ในเส้นทางการเมือง เราได้รู้แล้วว่ามันคืออะไร นี่คือประสบการณ์ชีวิต เราเลือกลงพรรคการเมืองที่ค้านความรู้สึกของหลายๆ คน แต่ก็มีอีกหลายๆ คน ไม่รู้เหตุผลหรอกว่าเพราะอะไร เราก็เหมือนอยู่ในเรือกลางทะเลที่มีพายุ แต่ก็สามารถพายเข้าฝั่งได้ ถึงแม้จะทุลักทุเล แต่เราก็รอดมาได้ ชอบผมอย่าชอบแค่ตามกระแส เกลียดผมอย่าเกลียดแค่ตามกระแส ขอให้ศึกษาเนื้อแท้ของผมให้ดี แล้วจะรู้ว่าผมทำเพื่อบ้านเมืองของผมจริงๆปลใครอยากให้ผมพาไปเที่ยวเมืองประจวบทักมานะครับ ผมยินดีครับ เพราะนี่คือบ้านเกิดผม เรื่องพรรคการเมืองเดี๋ยวไปลาออกให้ครับ จะได้เลิกด่า แล้วมาช่วยกันพัฒนาเมืองประจวบให้ดีกว่านี้ ฝากกดติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรา คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
แต่หลังจากนั้น ทำไมผมถึงอยากทำตรงนี้ เพราะผมบอกว่า ครั้งหนึ่งในช่วงโควิด เกิดปัญหา เรื่อง การทำมาหากิน เรื่องปากเรื่องท้องของชาวบ้าน ผมก็เป็นหนึ่งคน ที่พูดแทน ประชาชนทุกคนสะท้อนถึงรัฐบาล ผมก็บอกเขาว่าเนี่ยประชาชนเดือดร้อนอย่างเนี้ย นักการเมือง ตอนหาเสียงเข้าได้ทุกบ้าน ไหว้ได้ลูกเด็กเล็กแดง ยันหลังบ้านแต่ช่วงโควิดมีใครบ้างมาหาท่านณวันนั้นผมพูด และณวันนี้ผมเลยขอโอกาสท่านว่าผมจะไปทำให้ดูว่าการเป็นนักการเมืองที่ดี จะต้องทำยังไงเพราะผมเคยพูดไว้ว่าการเป็นนักการเมืองนะครับ จะอยู่ในสภา4 ปี แต่ถ้าเป็นนักการเมืองที่ดีจะอยู่ในหัวใจประชาชนตลอดไป เพราะฉะนั้นในเมื่อผมเคยว่านักการเมืองไว้วันนี้ผมจะต้องเข้าไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเราทำได้ไหม หรือเราว่าได้อย่างเดียววิจารณ์ได้อย่างเดียว ในเมื่อคนบอกว่าคุณว่าการเมืองแล้วคุณไปเป็นนักการเมืองยังไงไปเป็นนักการเมืองทำไมวันหนึ่งเราเดินบ้านคนบ้านหลังหนึ่งเราเห็นบ้านหลังนี้รกมากแล้วก็ยืนด่าอยู่ข้างนอกอ่ะโอ๊ยทำไมบ้านรกจังโอ๊ยไม่ถากหญ้าไม่ฉีดยาบ้าง เราตะโกนด่าอย่างเดียว แต่ลองเปลี่ยนกันไหมเจ้าบ้านเขาเปิดโอกาสเอ้ยมึงแน่จริงมึงเข้ามาสิมาถางหญ้านี่ วันนี้ผมเลยบอกว่าโอเคครับท่านเปิดประตูรับการเมืองเปิดประตูรับให้ผมทำได้การเมืองผมจะเข้าไปทำถึงแม้ว่าวันนี้ผมยังทำได้ไม่หมดแต่ถ้าเริ่มต้นที่ตัวเราสามารถทำได้นั่นคือความตั้งใจนะครับ